ฝนตกจ้า พี่น้องฝนตกฝนตก โอ้ย ดีดี ต้นไม้สิได้ถืกน้ำฝนเนาะจ้ะเนาะเนี่ย ฝนตกดินฟ้าอากาศ ฝนตกจ้า เบิ่งนี่ ป้าแยกต้นมะกรูด พี่น้องเบิ่งต้นมะกรูดป้า โอ้ย เขือเทศต้นนี้มีลูกอยู่สองต้น อันนี้ก็สิได้หลายครกอยู่จ้า เขือเทศป้าปลูกไว้ ก็ออกลูกอยู่ ก็สิได้หลายครกอยู่ ไปร้านมาบ่ทัน เปียกเบิด <laughs> เปียกเบิดเบาะ เบาะ เปียกเบิดเลยจ้ะ ตากฝน โอ้ย เปล่า ก็เลยเปียกอยู่คือเก่า ยิ้มหวานกราบสวัสดีด้วยจ้า พี่น้องชาวไทยชาวฝรั่ง ชาวสปป.ลาวอยู่มุมใดของโลก ป้าพรกราบงามๆสวัสดีด้วยจ้า ทั่วโลก อยู่มุมใดของโลกซีกโลก ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาเนาะจ้ะเนาะ มาอยู่หลังบ้านมาบ่ทันเบาะเปียกเบิด พี่น้องเอ้ยเบาะ เห็นบ่ ภาพอากาศมื้อนี้ก็ชุ่มชื่น เย็นฉ่ำอยู่พี่น้อง ฝนตกพอได้ต้นหมอกต้นไม้เนาะ สดชื่น แห้งแล้ง โอ้ย น้ำ ขาดน้ำหลาย ผู้ลางคนไปเที่ยวต่างประเทศก็ฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนจนลงข่าว อยู่บ่ได้ ไปร้านมาเบิ่งร้านหน่อยนึง แล้วก็มีความคิดเห็นให้เจ้าของว่า สิปรับปรุงแบบใดนอ สิไปขยายร้านดีบ่ แต่ว่านั่นก็คือเงินที่เฮาต้องลงทุนต่ออีกพี่น้อง หมู่ก็ถามยามใดสิเฮ็ดงานได้ หมอบอกว่าจั่งใด ฉันว่าเฮ็ดงานได้บ่ ก็เป็นธรรมดาแรกๆเนาะพี่น้อง ยองๆเอานั่นล่ะ ค่อยๆเฮ็ดไป คนสองคนไปซะก่อน แต่ว่าก็บ่ทันได้ไปลองถึงขนาดนั้นดอกจ้ะ เพิ่นมาซอยนวดเนาะ เพิ่นก็อยากมีรายได้ ป้าก็ปล่อยให้เพิ่นไปเฮ็ดไปซะก่อน ถือว่าพักร้อนไป หน้าร้อน พออีกจัก 2-3 เดือนค่อยเข้าหน้าหนาวบัดนี้ล่ะ ก็สิเริ่มเข้าไปเฮ็ด เริ่มโน่นนี่นั่น ช่วงนี้ก็เฮ็ด ดูแลบัญชี ดูแลนัดคนให้เพิ่นไปซะก่อน ก็ขอบคุณที่เพิ่นมาดูแลร้านให้ นั่นล่ะพี่น้อง การที่เฮาเนาะ คันสิเว้าว่าได้สามีฝรั่ง บางคนก็จั่งที่ป้าเว้าไว้ล่ะพี่น้อง เบิดที่เบิดทาง ผู้ลางคนก็โชคดี ผู้ลางคนก็โชคบ่ดี คือป้านี่บ่แม่นว่าหยังนะ โชคดีก็คือขอให้ป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง สิว่าเรื่องคู่ป้านี่มาแต่ใดแล้ว บ่ค่อยสิราบรื่น บ่ค่อยสิดังสมใจปรารถนาปานใดพี่น้อง สามีฝรั่งก็นั่นล่ะ แต่งงานได้บ่เท่าใดลาวก็เสียชีวิตไป มามีแฟนใหม่ผู้ใหม่ ก็หมายถึงพ่อใหญ่นี่ล่ะ ที่เว้าเพิ่นไว้นี่ล่ะ พ่อใหญ่ป้านี่เพิ่นก็ป่วยเด้อพี่น้อง ป้าก็ฮ่วมแต่มาฮู้นะพี่น้อง <laughs> บัดนี้สิเว้าเข้าเรื่องว่าพ่อใหญ่นี่เด้อ บัดนี้ พ่อใหญ่ช่วงที่ป้าเข้าโรงพยาบาลออกมา เว้าแล้วก็ทะเลาะกันที่เว้าไว้นะพี่น้องนะ บัดทีนี้ป้าบ่ติดต่อเพิ่นจั่งที่ป้าเว้าน่ะ เพิ่นทนบ่ได้ เพิ่นมาเองพี่น้อง มาด้วยความเจ้าของป่วย ป่วยหยัง ป่วยใจ ป่วยคิดกับผู้อื่น ป่วยซีเรียส เครียดกับชีวิตผู้อื่นหลายพี่น้อง บ่แม่นแต่ชีวิตผู้อื่น บ่ว่าสิการเมืองอันใดเอาไปใส่เจ้าของเบิด บัดทีนี้ต้องไปหาหมอ ลาวนั่นไปหาหมอเว้าฟัง เป็นมาโดนแล้ว แต่ป้าก็บ่ได้ ก็ได้แต่บอกว่าไปหาหมอน่ะ เพิ่นก็ไป เพิ่นก็ไปมาอยู่ บัดทีนี้มันหนักขึ้น หนักขึ้นน่ะเด้ หนักขึ้น ไปหาหมอ หมอให้ยามา ให้ยามาระงับพี่น้อง ระงับประสาท ซั่นสิเว้าแล้วนะ คือสิเป็นแนวนั้น เพิ่นว่าฉันก็กินยาอยู่ ว่าซั่นว่า นั่นล่ะคือผลพวงของการบ่เครียดกับชีวิต แต่ว่าบางคนเขาป่วยมาจากนิสัยของเจ้าของพี่น้อง ป่วยด้วยจิตใจเจ้าของเอง บ่แม่นว่า บางคนก็ป่วยด้วยนู่น โอ้ย ตกใจลูก โอ้ย บางคนก็ป่วยนู่นนี่นั่น แต่ว่าบางคนก็ป่วยนิสัยเจ้าของเอง ไปว่าผู้นั้นด่าผู้นี้ตามถนนหนทาง ไปอาละวงอาละวาด มีซุอย่างซุแนวพี่น้อง นี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็คือสิแบบว่าเพลาๆ แหน่ เพลานี่ก็หมายถึงว่า ป้าบอกหลับหูหลับตา อันใดที่บ่อันถูกอกถูกใจนะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดนำอยู่ เฮ็ดได้ประมาณบ่เท่าใดก็เป็นคือเก่านะพี่น้อง สิเป็นจั่งซั้น แล้วก็สิกลับมาเป็นอีก ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะ มันก็เลยกลายเป็นนิสัย ก็ไปๆ มาๆ ก็เลยต้องรักษาล่ะ ต้องรักษา กินยา โอ้ย ป้าก็ฮ่วมแต่ฮู้ว่าเพิ่นกินยา คักบ่บาดนี้ พ่ออยู่กับคนอัน <laughs> เว้าแล้วอยู่กับคนประสาท มันแต่โดนตัวนี้ โอ้ย สมพ่อมาเอาความเครียดความหยังมาให้กันเลย อัน เลยติดพี่น้อง เขาเอิ้นพลอยเจ็บไข้ได้ป่วย พลอยให้เฮาเป็นไปนำนี่แม่นอีหลี จั่งเขาว่าฟังหลาย คนไทยหลายคนที่ได้สามีฝรั่งแล้วเป็นลักษณะจั่งป้านี่นะ บางคนเขาก็แต่งงานกันเนาะจ้ะเนาะ เป็นลักษณะจั่งป้านี่ มีหลายคนอยู่แต่เพิ่นบ่เอาออกมาเว้า โอ้ย บัดใด กินยาพี่น้อง พ่อใหญ่ป้านี่กินยาระงับประสาท เอาเว้าไปแล้ว เครียดหลาย บ่มีหยัง หาแต่เงิน นี่ก็ป่วยเด้ หาแต่เงินอีหลี คนเดียวนะ แต่ว่าหาแท้ๆ หาเงิน ซั่นล่ะพี่น้อง มาเว้าเรื่องฝรั่งเจ็บไข้ได้ป่วยทางจิตทางใจให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะ ซั่นสิเฮ็ดโน่นนี่นั่นต่อไป ขยายลง ขยายร้าน ซั่นมีพ่อใหญ่ไปเว้านำ ก็ต้องอาศัยเขานะพี่น้อง อาศัยฝรั่งนะ บ่จั่งซั้นเขาบ่ให้ร้านป้า เพราะว่าซั่นป้าไปหาร้านนี่ ต่างชาติเนาะ แล้วก็ป้าบ่ได้แต่งงานนำลาวนี่ เป็นการยากที่เขาสิให้เฮานะพี่น้อง ความเชื่อถือหรือว่าความเป็นสัญชาติของเขานั่นล่ะ คิดว่านะ ก็สิมาเว้าต่อไปว่าป้าสิเอาจั่งใดดีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาติดตาม คลิปนี้ป้าพรก็บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ FC ใหม่ FC เก่า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะจ้ะเนาะ ฝากติดตามให้กำลังใจแหน่เด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า ป้าพรบ๊ายบายจ้า